สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีใกล้ๆวันสงกรานต์แล้วกันนะคะ ใกล้วันสงกรานต์แล้ว ถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวไหนหรือไปเล่นสงกรานต์ก็ดูแลรักษาความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะจ๊ะ โอเคไหม ถ้าไม่ไปไหนกันก็มาอยู่ดูอาจารย์ละกัน เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะ โอเค อ่า เรามาเล่น Pick a Card กัน มาเลือกกองการ์ดกันนะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกัน เขารู้สึกยังไง ไม่ว่าเป็นครั้งสุดท้ายของคุณที่แบบเจอเขาครั้งสุดท้ายห่างหายไปเป็นปีสองปีสามปี และเจอกันครั้งสุดท้ายนั้น ในความรู้สึกอ่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เลือกกองไพ่เลือกกองไพ่สี่กองอ่ะอาจารย์ไม่ได้วางกองไพ่แบบนั้นอ่ะหนึ่งกองที่หนึ่งนะจ๊ะอาจารย์ได้ไพ่ใหม่ๆสวยงามมากนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้ดูไพ่กองที่หนึ่งค่ะ อันนี้คนที่เลือกไพ่กองที่สองนี่ไพ่กองที่สองอันนี้คือไพ่กองที่สามไพ่กองที่สามนะคะ อันนี้ที่เลือกไพ่กองที่สี่ถ้าไพ่ชุดไหนดึงดูดคุณเลือกไพ่ชุดนั้น แล้วก็ถ้าพลังงานตรง ถ้าพลังงานที่อาจารย์อ่านตรงไปต่อนะคะอ่ะโอเคนะสี่กองอ่ะเรามาดูกันสำหรับไพ่กองที่หนึ่งก่อนนะคะขอดูสถานการณ์ของไพ่กองที่หนึ่งก่อน คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ มาดูสถานการณ์ของคุณก่อน สถานการณ์ความรักที่ผ่านมาคุณเป็นความรักแบบไหนกันนะคะ และตอนนี้สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูสถานการณ์กันก่อนสิอ้าวคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง The Wheel of Fortune ค่ะเก้าถ้วย Ace of Pentacles นะคะ Queen of Wands The World อืม โอเค ไพ่กองนี้ ไพ่กองนี้สถานการณ์ของคุณคือ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะ มีช้อยเยอะ แล้วค่อนข้างมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นตาในตัวเองมากๆ หรือเขาเป็นคนที่มีความลับเยอะ ความลับในความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณเจอเจอกับเขาโดยพรหมลิขิต The Wheel of Fortune เป็นสิ่งที่เราลิขิตไม่ได้ บางทีเราก็ไม่เคยเจอไม่เจอกันนานแล้ว อยู่ๆสวรรค์กลั่นแกล้ง สวรรค์ลิขิตพรหมลิขิตให้เราต้องมาเจอมาเจอมาพบมาผ่านกันนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยในบางคนจบกันไปแล้วล่ะ จบกันไปแล้ว คุณอาจจะดูนิ่งๆ ดูเป็นคนเก่ง ดูเป็นคนมีความรอบคอบ มีความเก่งในเรื่องของการทำงาน และคุณก็พยายามที่จะ control ความรู้สึกของคุณได้ดีทีเดียว ส่วนใหญ่ที่อาจารย์เห็นในไพ่ของคุณเนี่ยคุณเน้นหนักในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำงานค่ะในเรื่องของเงินในเรื่องของความมั่นคง เหมือนความรักของคุณที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะจบไปแล้วแล้วก็มีความรู้สึกถึงไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง ความคิดของเรากับความคิดของเขามันสวนทางกันมันแตกต่างกันมันไปคนละทิศคนละทางหรือว่าในความสัมพันธ์ซึ่งต่างคนต่างมองว่าตัวเองมีดีทั้งคู่เขาก็คิดว่าเขามีดีหน้าตาดีมีคนเข้ามาเยอะแยะส่วนคุณคุณก็คิดว่าคุณก็มีดีคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนมีเซนส์เป็นคนไม่ธรรมดาเหมือนกันต่างคนต่างมั่นอกมั่นใจ นะคะหรือในความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกับกับไปไปกับกับกันมาหลายครั้งหลายรอบหลายหนแล้วในความสัมพันธ์ที่มันดูแล้วมัน ถึงจะไปกลับกันกี่ครั้งกี่หนก็เป็นการไปกลับซึ่งมันไม่สามารถจะไปในทิศทางเดียวกันได้ ด้วยความคิดที่แตกต่าง อา อาจจะเป็นในเรื่องของอายุสถานะ อืมอาจจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ ที่ต่างกันฐานะที่ต่างกันแล้วก็มีความเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองทั้งคู่ ต่างคนต่างมั่นอกมั่นใจในตัวเองว่าตัวเองก็มีดีเขาก็มีดีเราก็มีดีมันเลยความเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนไปกันได้ยากในบางคนในความสัมพันธ์เนี้ยมองถึงความสัมพันธ์ที่มีประโยชน์มีผลประโยชน์อืมอาจจะมองว่าเราคบเขามันมีผลประโยชน์ร่วมเขาคบเราเพราะเราก็มีประโยชน์กับเขาเหมือนกันประโยชน์ในที่นี้อาจจะมองถึงการ support ในเรื่องของจิตใจเรื่องเงินอืม แต่ว่าความสัมพันธ์มันมันได้ตัดกันไปมันได้จบ หรือว่ามันไปไปกับกับมันเหมือนเป็น ไพ่ของสองใบเนี่ย Wheel of Fortune กับ The World น่ะมันเป็นการ จะรักก็ไม่รักจะเลิกก็ไม่เลิกเหมือนมันคาราคาซังในใจยังไงไม่รู้ เหมือนมันเป็นความรู้สึกที่เรายังถึงเราจะห่างถึงเราจะเลิกถึงเราจะไกลถึงเราจะไม่คุยกันเนี่ยถึงเราจะทะเลาะกันหรือว่าต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็ตามเนี่ย มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังลืมไม่ได้ อ่ามันยังลืมไม่ได้มันยังลืมไม่ลง มันยังเป็นความทุกข์กายทุกข์ใจอยู่นะคะในบางคนอาจจะ อยู่ แล้วกลับไปกับสถานการณ์นี้เพราะต้องยอมต้องทนต้องอยู่เพราะการ support ก็ได้บางคนอาจจะมองถึงเขา support เราดีเขาดูแลเราดีเออ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นใจ มั่นใจมาก ถ้าคุณจะไปกับความสัมพันธ์นี้เหมือนที่ผ่านมาคุณต้องคิดว่าคุณต้องยอมและอ่อนอ่อนผ่อนตามให้เขาเป็นอย่างมาก โดยความรู้สึกของเขาที่อาจจะเป็นคนที่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็กลับหรืออาจจะเป็นเราก็ได้แต่ดูเขาไม่ค่อยแคร์เรานะ ในความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนเขาไม่ค่อยแคร์คุณจะอยู่หรือคุณจะไปอยู่ก็ได้ไปก็ได้ เขาไม่ค่อยแคร์เขาเป็นคนที่รักตัวเองมากแล้วก็การที่คุณจะอยู่หรือคุณจะไปเนี่ยเขาก็มีคนที่หมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาด้วยเสน่ห์ของเขาด้วยหน้าตาหรือด้วยฐานะ เขามั่นใจว่าเขามีคนที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เป็นหนึ่งๆเลยทีเดียวนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะเรามาดูกันสิว่าครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันสำหรับไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ความรู้สึกของเขาที่ได้เจอกับคุณครั้งสุดท้าย สิบถ้วยว้าวคุณอาจจะไปเจอกันตามงานเลี้ยงไปเจอกันงานครอบครัวงานบวชงานแต่ง สิบถ้วยครั้งสุดท้ายหรือครั้งสุดท้ายที่ได้เจอเนี่ย เขาอาจจะ มีความรู้สึกว่า คุณคือคนในครอบครัว อืมคุณคือคนในครอบครัว คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูโดดเด่นดูสวยงาม ดู ดูมีกำแพงใส่เขานะ ดูมีกำแพง เออหรือว่าเขามองคุณแล้วเขาอาจจะมองว่า คุณคงปิดกั้น ความรู้สึก ปิดกั้นใจคุณมีความสุขดูคุณมีความสุขดี กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ โอ้เขารักคุณนะ เขารักคุณนะ เขายังรักคุณเขามองคุณดีมากๆเลยอะครั้งสุดท้ายที่ได้เจอเนี่ยแต่เขาในใจของเขาเนี่ยเขารู้สึกถึงคุณที่ปิดกั้นเขา รู้สึกถึงคุณที่เหมือนพอเจอกันแล้วเนี่ยคุณดูมีความสุขคุณดูเหมือนไม่ต้องการเขาอีกแล้ว คุณดูเหมือนหมดรักเขาไปแล้วคุณดูสร้างกำแพงใส่เขามากๆคุณดูสวยงามดูโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูงดูมีความสุขกว่าที่เป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขายังรู้สึกดีๆถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไง เขายังรู้สึกดีๆกับคุณอ่ายังรู้สึกดีๆกับคุณ ในบางคนอาจจะไปเจอกันในงานของครอบครัวสมมติว่าบ้านคุณมีงานเขาต้องมาอะไรอย่างเงี้ย เออ อาจจะเป็นลักษณะของ เขารู้สึกยังไงคือคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างตรงไปตรงมาคุณคุยกับเขาเขาก็คุยนะถ้าคุณไม่คุยกับเขาเขาก็ไม่คุยนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ ถ้าเขาเห็นคุณในตอนนั้นแล้วเนี่ยเขาก็คงมองว่าคุณเองมีความสุขดีแล้วคุณมีชีวิตใหม่ที่ดีดูมีความสุขดูปิดกั้นเขาเขาคงจะต้องเดินออกไปอย่างจริงจังเหมือนไม่อยากไปนะเหมือนไม่อยากไปแต่ แต่ เขาต้องไป เหมือนคุณปิดกั้นเขาแล้วล่ะ คุณไม่ใช่คนที่เป็นคนเดิม คนที่เคยคลั่งรัก คนที่ชอบเขา คุณดูรวย คุณดูรวย คุณดูมีชีวิตที่ดี คุณดูดีมาก บอกเลย คุณดูดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของเขาเนี่ย เขารู้สึกว่า แต่เขายังรักคุณอยู่ ยังมีใจที่ดี ยังมีความรักให้ แต่เขาคง ถ้าให้เขาทำอะไรกับคุณเนี่ย คงไม่ทำ เขาก็เป็นคนของเขาอย่างนั้น คือจะให้เขามางอนง้อ จะให้เขามาคุยด้วย ถ้าคุณไม่คุยกับเขา เขาก็ไม่คุย ถ้าคุณดีกับเขา เขาก็ดีกับคุณอะ คนคนนี้ เขาก็ค่อนข้างมีอีโก้เหมือนกัน อารมณ์ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ อืม แล้วเขาอยาก แล้วเขาอยากกลับมาไหมอืม แล้วเขาอยากกลับมาคุยกับคุณดีๆไหม เออ อยากมาทักมาทาย อยากสานต่อไหม ไม่ ไม่ เขารอคุณอยู่ เขารอให้คุณทัก เขารอให้คุณเปิดค่ะ ใช่ แต่สิ่งที่เขาคิดว่า สิ่งที่เขาคิด เขาอาจจะรอให้คุณเปิดว่า คุณเปิดใจไหม คุณยังมีใจไหม ถ้า ถ้าได้เจอกันแล้ว แล้วคุณทักทายมา ถ้าได้เจอกันแล้ว แล้วเขารู้สึกว่า คุณ คุณต้องการเขาอยู่ เขาก็อาจจะทักมา แต่ว่าสิ่งที่เขามองอ่ะ เขามองว่าเขาจะต้องตัดใจแล้วล่ะ ในความรู้สึกนี้ เขาต้องตัดใจ ตัดสินใจที่จะออกไป เหมือนเขาเองเริ่มรู้สึกถึงอาการของคนที่แบบ โอ้โห ดูเธอมีความสุข เจิดจ้า ออร่า สวยงาม ฉันคงไม่ใช่เป็นคนที่ เธอเลือกอีกแล้ว และด้วยบุคลิกลักษณะคุณเองเนี่ย คุณก็ปล่อย ปล่อย ประมาณนั้น นะจ๊ะ โอเคไหม อ่ะ ไปกันที่ไพ่กองที่สอง ไพ่กองที่สองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง คนที่เลือกไพ่กองที่สอง ดูสถานการณ์ของคุณณตอนนี้ก่อนค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง สถานการณ์ของคุณตอนนี้ The Wheel of Fortune คุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกันนะ เป็นคนแรงค่ะ เป็นคนมั่นใจตัวเอง แต่เป็นคนใจบุญนะ เป็นคนค่อนข้างใจบุญ เป็นคนมีตัวเลือก มีคนมีช้อยเยอะ หรือว่าในสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะเคยทุ่มเท ทุ่มกายทุ่มใจให้กับคนคนนี้ มากๆเลย นะ แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปเร็วมาก จนคุณอาจจะไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอของเขา ดูเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นคนเอาแต่ใจ แล้วก็มีตัวเลือกมีช้อยเยอะ แต่คุณรู้สึกว่าการทุ่มเทของคุณที่ผ่านมาให้กับเขา ไม่ว่าจะทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจทำอะไรก่อน เออ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาเลย ถ้าถึงเวลาตัดเนี่ย เขาตัดคุณโดยที่ไม่เหลือเยื่อใยเลย ด้วยอาจจะเป็นเหตุของคุณอาจจะเป็นแค่หนึ่งในช้อย หนึ่งในตัวเลือกของเขาก็เป็นได้นะคะ ในความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้มีกันแค่สองคน เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ก่อนที่จะมาเจอคุณ หรือในบางคนเขาวาดฝัน วาดวิมานในอากาศให้เราได้หลงไหล ได้คิดไปเอง ได้ฝัน กลางวันอารมณ์ประมาณนี้ คุณอาจจะดิวกับราศีกัน ดูเขานิ่งๆ ดูเขาเงียบๆ ไม่พูด ไม่จา ไม่ทำอะไร ดูเย็นชา ดูคิดเยอะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์ นักพูด เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนเย็นชา เป็นคนดูควบคุม อาจจะมีอายุหน่อยนะ ควบคุมตัวเองได้ดี ดูเย็นชา แล้วก็ดูมีตัวเลือก ดูมี คนในความสัมพันธ์หลายคน อืม มันเหมือนเป็นการไปไปกับกับ เดี๋ยวก็เงียบหาย เดี๋ยวก็ไปต่อ เดี๋ยวก็เงียบหาย เดี๋ยวก็ไปต่อ แบบนี้มาเนิ่นนาน จะรักก็ไม่รัก จะเลิกก็ไม่เลิก ค่ะ กองนี้เป็นความสัมพันธ์แบบนี้ อ่ะ ไปดูกัน ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกัน ไม่ว่าจะเจอกันโดยบังเอิญ เจอกันตัวเป็นๆ เจอกันแบบไม่ได้ตั้งใจเจอ เจอกันแบบว่าจู่ๆเจอกันไม่ทันตั้งตัวเลย ก็ได้นะคะ ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ว้าว เขารักคุณนะ เขารักคุณ แต่ที่ผ่านมา The Tower โอ้ The Lover มาเจ้า The Fool ค่ะ ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกัน เขารู้สึกยังไง ว้าว เขาคิดเยอะ เขาคิดมาก เขาเห็นคุณแล้ว เขารู้สึกถึงความรักค่ะ The Lover ความรัก แต่เป็นรักที่เลือกไม่ได้ เป็นรักที่เขาทำให้เขาคิดมาก พอสมควร เขาเห็นคุณเป็น คุณอาจจะเป็นเด็กกว่าเขาก็ได้ เขาเห็นคุณร่าเริง สดใส เขาเห็นคุณแล้ว ดูคุณมีความสุข ในขณะที่เขา ไม่ได้มีความสุข ดูคุณมีอิสระ มีเสรีในความคิด การกระทำ ความสนุกสนาน เขาคิดเยอะเกี่ยวกับคุณ อืม เขาคิดเยอะ แต่สิ่งที่เขามองเห็นเกี่ยวกับคุณนั้น สิ่งที่เขาคิด เขาคงคิดว่า The Tower ค่ะ คุณคงไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้ว คุณคงไม่ทน คุณคงไม่อยู่กับความรัก คุณมีอิสระไปแล้ว อืม แล้วคุณเป็นคนที่ เขาดู ถ้าเขาได้สบตา ได้เห็นคุณ เขาเห็นแววตาแห่งความเจ็บปวด ความทุกข์อยู่ในแววตานั้นด้วย แววตาของความเจ็บ แววตาของการวางอะไรไม่ลงแต่ในลักษณะที่คุณแสดงออกมันไม่ใช่แต่แววตาเขามองที่ถ้าได้สบตากันเขาเห็นแววตาเขาคิดยังไงกับคุณสิบดาบสามดาบสิบดาบ รู้สึกแย่เหมือนกัน รู้สึกแบบ ทำไมทิ้งไปอ่ะ ทำไมเลิกล่ะทำไมห่างล่ะทำไมจบกับฉันล่ะเพราะอะไรล่ะเออ เพราะอะไรเขาเจ็บนะ สามดาบสิบดาบเจ็บเหมือนมันทิ่มแทงยิ่งเขาเห็นคุณไม่แคร์ สดใส ล่าเริงมีความสุขเจ็บนอนจมกองเลือดเลยสิบดาบ แล้วเขาอยากทักคุณไหม เขาอยากทักคุณไหม อืมบางคนกลับไปก็คิดนะ คิดว่าเราคงจะเป็นได้แค่กัลยาณมิตรเขาคงคิดว่าคุณคง คงมองเห็นเขาแค่เป็นเพื่อนแล้วล่ะเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนร่วมเรียนเออเขาเครียดนะ เขาเครียดมากๆเลย จริงๆในความรู้สึกของเขาอะถ้าคุณเข้ามาคุยกับเขาทักเขาเขาก็คุยเขารู้ว่าคุณเก่งเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งเป็นคนค่อนข้าง control ตัวเองเก่งมากๆเหมือนกันนะจ๊ะอ่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง อ่ะไปกันที่ไพ่กองที่สามค่ะ ไปกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่สาม ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันเขารู้สึกอย่างไรกับคุณขอดูสถานการณ์ที่ผ่านมาตอนนี้นะณตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณเป็นไง ห้าถ้วยเนี่ยมีมีเสียใจอะไรอะ Strength คุณอาจจะดีลกับสิงห์ Knight of Cup ว้าว เอ่อ The Hierophant ค่ะ The Sun ว้าว อ่ะสถานการณ์ ไพ่ของคุณเนี่ยมีความเสียอกเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนเหมือนคุณเจอคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะดู friendly ดูมีเสน่ห์ดูเจ้าชู้อ่ะเป็นคนเจ้าชู้ ใช่ดูเป็นคนเจ้าชู้ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงตัวเป็นคนอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ ทำอะไรก็ตามนึกถึงศีลธรรมเป็นหลักทำอะไรก็ตามตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคุณอาจจะไปเจอคนที่ดูเงียบๆนิ่งๆดูมีเสน่ห์แต่ว่ามีความใจร้อน ยอมหักไม่ยอมงอ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหมือนต้องทนน่ะ ต้องทนกับสภาวะของความเสียใจ เรารู้สึกเสียใจกับใครคนหนึ่งหรือตอนนี้คุณยังเสียใจเสียดายในความสัมพันธ์นี้อยู่ยังเสียดายเสียใจทั้งๆที่ตัวเองน่ะก็มีความสุขดีอยู่แล้วล่ะตัวเองก็พยายามทนต่อ ทนต่อสถานการณ์ทนต่อจิตใจของตัวเองที่จะไม่ให้กลับไปนะตรงนั้น เหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอ่าคุณมีชีวิตคุณมีความสุขดี มีการมุ่งหน้าไปข้างหน้าชีวิตค่อนข้างจะจะดีทีเดียวนะคะ สถานการณ์ที่ผ่านมาที่คุณเจอคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาเจ้าชู้ ไม่ได้คุยกับเราคนเดียว คุณอาจจะไปรับรู้ไปเห็น ไปได้รู้อะไรมาซึ่งเรารู้สึกว่ามันถูกแทงข้างหลัง เป็นสถานการณ์ที่เขาไม่ได้คุยกับเราแค่เราสองคน เขาแอบคุยกับคนอื่นเพราะความเจ้าชู้ของเขาเอง นี่คือสถานการณ์ คุณอาจจะดีลกับพฤษภได้นะคะพฤษภอ่ะ มาครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เครียดเลยโอ้โห เห็นแล้วเครียดค่ะจิตตกนอนไม่หลับคิดมากน้อย นะคะ ห้าเหรียญโอ้แม่เจ้า เขารู้สึกถึง ถึงการไม่ ไม่สนใจเหมือนจะสนใจแต่ไม่สนใจเหมือนจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้ง ความรู้สึกของเขาที่ผ่านมาเขาอาจจะมองว่าตัวเขาเองอาจจะเคยทำแบบนี้กับคุณไว้และสิ่งที่ได้รับคือสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้วล่ะ นะ เขารักคุณนะจริงเขารักคุณเขารักคุณเขายังคงมั่นคงกับคุณ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาเครียดคือเขาเสียดายนั่นแหละ ความเสียดาย ความเสียดายความเสียใจที่มันต้องต้องจากกันมันต้องไปกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เพราะว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง The Hermit โอ้โหคิดหนักเลยค่ะคิดหนัก เครียดคิดหนักมีความรักแต่เขาไม่ได้อยากเดินออกไปแต่เขาบอกว่า ความรู้สึกของเขาที่ได้เจอคุณเนี่ย เขารู้ว่าคุณยังรักเขาอยู่ เขามองคุณเขาได้เจอคุณหรือถ้าได้พูดคุยกันเนี่ยเขายังรู้ว่าคุณยังอะไรอาวรณ์และรักแต่สิ่งที่คุณทำก็ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว เขาก็พยายามเงียบๆบางคนเจอกันแต่แบบทักกันเพื่อเป็นมารยาทนิดนึงเป็นมารยาทแล้วก็อยู่เงียบๆในในพื้นที่ของเขาอืมไม่ว่าจะไปเจอตามงานเลี้ยงตามอะไรก็ตามตามสไตล์เขาคือความเงียบค่ะโอ้โห เห็นแล้วรู้สึกยังไงกับคุณเขายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่นะ เขายังอยากได้เขายังต้องการเขาเห็นคุณว่าคุณเก่งสวยขึ้น ดูรวยขึ้นบางคนหล่อขึ้นดูฐานะดีดูมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก เขารอคุณทัก เขารอคุณมาทัก ไม่ว่าจะเจอกันครั้งนั้นแล้วจะกลับมาทักกันอีกไหมเขารอคุณอยู่เขายังไม่ได้เสื่อมโอ้ไพ่ของความรักขึ้นมาเยอะมาก จริง เขาชื่นชม การเจอกันครั้งสุดท้ายเขาชื่นชมในตัวคุณ เขาดูคุณว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนปรับตัวเก่งเป็นคนวางตัวได้ดี ดีมากๆในความคิดของเขา เออ แต่เขามองว่าคุณเองอ่ะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์น่าหลงไหล เออ สุดท้ายแล้วถึงจะเสียดายเท่าไหร่ก็ตาม เสียดายอยาก อยากจะเข้ามาทัก อยากจะเข้ามาคุยมากแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่เห็นนั้น คงเกินไกลเกินเอื้อมเขาแล้วอะ เหมือนเขาพยายามทำใจว่าคุณไปไกลเกินกว่าที่จะกลับมาอยู่ในพื้นที่นี้แล้ว อืม ในบางคนเป็นรัก ที่เป็นรักลับๆกันนะดูคุณมีเสน่ห์มากเลยอะดูคุณ ดูคุณโดดเด่นมาก มั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกของเขาดีนะ ดีนะ โอ้โห เห็นแล้วอยากจะแบบ อยากจะได้โอกาสอีกสักครั้งไหมอยากจะกลับพัฒนาไหมความเสียดายของเขามีเยอะมาก โอเคไหมอ่ะ แล้วเขาอยากจะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณไหม แล้วเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณไหม เก้าถ้วยเขามั่นใจ เขามั่นใจคงไม่ชัวร์ครับอือหือก็อยากได้อยู่นะใช่ก็อยากได้อยู่นะดูคุณสวยและรวยมากด้วยซ้ำ เขาเขามองว่า คุณเองเนี่ยโอ้โห ฐานะของคุณไพ่ใบนี้อาจจะเป็นลักษณะของหญิงรักหญิงชายรักชายนะคะ คุณก็มั่นใจเขาก็มั่นใจแหละต่างคนต่างกำลังโฟกัสเขารู้สึกถึงใจของคุณที่มีกับเขา คุณก็เชื่อมั่นในตัวเองเขาก็เชื่อมั่นในตัวเองคุณมีดีเขาก็มีดี เขาก็รู้ว่าเขาก็ทำให้คุณเจ็บเยอะนั่นแหละแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าเขาอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยากได้ไหมอยากได้ อืม ใช่อยากได้อยากกลับมา มากทีเดียวคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะไปกันที่ไพ่กองที่สี่ ไพ่กองที่สี่คนที่เลือกไพ่กองที่สี่ มาดูความสัมพันธ์ของคุณก่อน มาดูตอนนี้ว่าสถานการณ์ของคุณเป็นยังไงคะ เหนื่อยเนาะที่ผ่านมาสถานการณ์ตอนนี้คุณเหนื่อยคุณต้องแบกรับเรื่องราวต่างๆคุณต้องคิดคุณต้องวางแผนคุณรักเขาเขารักคุณค่ะใช่แต่เป็นความรักที่ต่างคนต่างรู้ว่าในความรักนี้ไม่ได้มีเรากันแค่สองคน หรือในความรักนี้เป็นความไม่เข้าอกเข้าใจเป็นความรู้สึกว่าคุณเป็นคนใจร้อนนะคุณเป็นคนตรงไปตรงมาและมีความใจร้อน มีความรู้สึกที่แบบ คือยอมหักไม่ยอมงอดูตรงไปตรงมาและคุณเป็นคนแข็ง คุณเป็นคนแข็งไม่ฟังใครเหมือนกันเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆแต่ส่วนเขาอาจจะเป็นคนที่แบบนิ่งๆควบคุมตัวเองได้ดีในความรักครั้งนี้เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร เขารู้แต่ว่าเขาก็รักคุณแหละแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้หรือในบางคนเนี่ย คือเคยฝันถึงการแต่งงานหรือการวางแผนการจะคบกันในระยะยาวๆด้วยซ้ำแต่มันจบมันพังลงไปซะก่อน เพราะว่าความสัมพันธ์ที่อาจจะมองถึงมีใครคนหนึ่งฉลาดนะที่ตรงนี้ใช้คำพูดเพื่อหลอกล่อ และมีใครในความสัมพันธ์อยู่แล้ว นะ อืม ประมาณความสัมพันธ์นี้เกิดขอสถานการณ์ของคุณนะคุณไปเจอคนที่เขามีรักเยอะเยอะเป็นคนที่มีตัวเลือก เปิดตัวเลือกเยอะ เกินไปคุณก็คือหนึ่งในตัวเลือก ไพ่สลับกันได้ โอเคไหมอ่ะ ครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอคุณเขารู้สึกยังไงคะ ถ้าพลังงานตรงไปต่อนะคะ ถ้าพลังงานไม่ตรงไปด้วยกองอื่น ครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอคุณ Judgment รู้สึกถึงการปลดปล่อยเหรอ รู้สึกถึงการปลดปล่อย รู้สึกถึงความ ความรู้สึกของการถูกหมางเมินมันเป็นยังไง <laughs> เออ การถูกหมางเมิน โอ้โห สิบไม้เท้าเลย รู้สึกวางไม่ลงเลย วางไม่วางตา มองคุณแบบไม่วางตา ถ้าสังเกตได้มองได้ก็จะมองตลอด มองไม่วางตา อยากกลับมาเหลือเกิน อยากกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เออ อยากทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น โอ้แม่เจ้า Wheel of Fortune Two of Cups ว้าว ไพ่กองนี้ดีจังเลยอะไพ่กองนี้เขาอยากกลับมามาก เขาอยากให้จักรวาล อยากให้อะไรก็ตาม พาคุณกลับมา เขารู้ว่าคุณยังรัก สายตา การที่เขาเห็นคุณ เขารู้ว่าคุณยังรัก หรือในบางคนน่ะ ก็อยากมาคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันก่อนได้ปะ กลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาคุยติดต่อสื่อสารกันเหมือนกัลยาณมิตร เขายังรู้ว่าคุณรักเขา เขายังรู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกของเขาเนี่ยอยากกลับมาเหลือเกินค่ะ ยังรัก ยังไม่ได้ลืมไปจากใจ ยังมีความรู้สึกที่ดี เห็นแล้วแบบ เสียดายจัง เห็นแล้วแบบ โอ้โห กลับมาได้ไหม ไพ่กองที่สี่ดีมาก หกถ้วย สองถ้วย สามถ้วย รักครั้งนี้อาจจะเป็นต่างวัยได้ เป็นเพื่อนร่วมเรียน เพื่อนร่วมรุ่น เป็นคนรักเก่าได้ คนคบกันไปตั้งแต่ห้าปีสิบปีขึ้นไปได้ เป็นยาวๆเลยอะ เขาอยากกลับมาจริงๆ ถ้าคุณยังให้โอกาส เป็นเพื่อนกันก็ได้นะ หรือในบางคนยังอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกัน แต่เขา เขา เขาคิดถึงคุณอะ เขาดีใจมากๆเลยนะ อืม เขาดีใจ เขาอยากให้คุณกลับมาเหลือเกิน เขาต้องการยังปรารถนาในตัวคุณ เห็นแล้วหึงด้วยนะ เห็นแล้วหึงด้วย ไม่รู้คุณไปทำอะไรใน ในสิ่งที่เขาเห็นแล้วเขาเจอ เขาหึง เขาหวง แต่ด้วยความเป็นเขาที่เป็นตัวตนของเขามาก เขาไม่เคยง้อใคร เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจในตัวเอง และอย่างเขาอาจจะมองเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ได้ เออ เขาก็ไม่ง้ออ่ะ เขามีศักดิ์ศรีของเขาน่ะ อืม อือหือเขาดูคุณว่าคุณอาจจะมีใคร หรือเขาอาจจะไปแอบเห็นว่าคุณมีใครเข้ามาจีบ หรือคุณคุยกับคนอื่นด้วย หึง หัวร้อนทีเดียว แล้วอยากกลับมามาก แต่ยังคิดอยู่ว่าจะทำยังไง หาทางอยู่ว่าเราจะเฉยอยู่แบบนี้ หรือเราจะลุกดี อารมณ์นี้เลยจ้ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม ช่วงนี้คลิปของของ YouTube นะคะอัลกอริทึมเขาเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่กดติดตามไว้ช่องจะหายไปจากระบบของคุณเลย ต้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพราะบางครั้งกดกระดิ่งไว้ยังไม่แจ้งเตือนก็มีปัญหาในการทำงานช่วงนี้หนักมากนะคะ กดติดตามไว้แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่องั้นเวลาคุณมาเปิดดู แล้วช่องมันจะหายไปจาก ช่องแนะนำด้วยแหละ เพราะว่าปัญหาของการเปลี่ยนแปลงในระบบของเขาเนี่ยหนักมากนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ